สวัสดีครับ เรามาพบกับโจทย์ข้อเดิมนะครับ เราจะใช้วิธีการใหม่ โจทย์ข้อเมื่อกี้ผมใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีนะครับ 6 หรือ 7 นาทีด้วยซ้ำไปครับ เราจะลองมาดูว่าโจทย์ข้อนี้ผมจะใช้เวลากี่นาทีนะครับในการทำโจทย์ข้อเดิมครับ cos f คูณ sin f เท่ากับ root 3ส่วน4ความรู้ที่ต้องใช้ก็คือใช้ความคุ้นเคยกับตัวเลขครับ แล้วก็ลองแทนค่าครับ ถ้าเกิดมันถูกก็ใช้ได้เลยครับ เรามองดูโจทย์ครับ cos คูณ sin เท่ากับ root 3ส่วน4เรามองออกครับ เราใช้ความเฉลียวครับ ใช้การสังเกตมองว่า root 3ส่วน4เกิดจาก root 3ส่วน2คูณ1ส่วน2ครับ สลับที่กันได้ครับ เป็น1ส่วน2คูณ root 3ส่วน2ครับ สลับเครื่องหมายได้ครับ เป็นลบ root 3ส่วน2กับลบ1ส่วน2ครับ เช่นเดียวกันสลับเครื่องหมายเหมือนกันเป็นลบ1ส่วน2กับลบ root 3ส่วน2ครับ ซึ่งก็คือมุมอะไรนั่นเองครับ ซึ่งก็คือมุม 30 องศา 60 องศา 210 องศา 240 องศาครับ ค่า f ที่เราได้ก็คือ 30 องศา 60 องศา 210 องศา 240 องศาเหมือนกันครับ ข้อนี้เราคิดเลขแบบไม่โหดนะครับ ไม่ได้ลุยถึก แล้วก็คิดเลขสบายๆ ได้คำตอบแบบชิวๆเลยครับ เราจะเห็นคุณค่าของวิธีสั้นๆนะครับ เมื่อเราได้รู้ว่าโจทย์ข้อนี้ทำได้หลายวิธีแล้วมีบางวิธียาวมากครับ ยากมากและอาจจะคิดตัวเลขผิดครับ วิธีนี้ลุยแบบสบายๆครับ ถ้าคุณชอบวิธีการแบบนี้นะครับ ชอบเรียนเลขสไตล์นี้นะครับ พบกับผมครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ